มือสั่นเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่ได้โอ้ยเฒ่าแก่เขาก็บ่ให้มากินเขาย้านเฮ็ดเวียกบ่แล้ว โอ้ย เป็นจั่งใด ผู้ใดสิเฮ็ดได้มือมันสั่นแฮงปานนี้ โอ้ย เรื่องนี้ยังบ่ให้กินสิอยู่ได้บ่นี่พกมาแอบอยู่ปี โอ้ย จักหน่อยก็ส่วง สิเฮ็ดให้แล้วนะเด้อเฒ่าแก่เอ้ยจักหน่อยก่อนเดี๋ยว โอ้ย โอ้ ช่วงเดี๋ยวมันสิลุกเฮ็ดงานแล้วเด้อบาดทีนี่ย่านบ่แล้วเฒ่าแก่สิด่า โอ้ไปกัน เฮ็ดงานกัน โอ้ โอ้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 ยไหวแล้วเออไปแล้วเออ โอ้ย เมาแล้วผู้ใดเฮ็ดได้เนาะเฒ่าแก่เอ้ยขอนอนจักคราวเนี่ย โอ้ยบ่ไหวดอกเฮ็ดจั่งซี้ บ่ไหวอีหลีเลยได้ให้คนเมามาเฮ็ดงานนี่เนาะ ให้นอนจักคราวแหน่ <laughs> เดี๋ยวสิลุกเฮ็ดดอก